สวัสดีครับนะครับพี่น้องช่องเกษตรปันสุขทุกๆท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามๆนะครับคือเก่าอยู่กับคอกควายแม่อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้ตรงกับวันที่ 11นะครับมกราคม
จ้ะ
2569ครับพี่น้องนะครับผู้ใดหาควายไปเลี้ยงครับมื้อนี้ก็มีมาให้พี่น้องเขาเลือกชมจากรายการครับ
มื้อนี้มี4โต4รายการเลยจ้ะ
นะครับ4รายการนะครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับของสวยๆงามๆคือเก่าครับราคาเกษตรกรเหมือนเดิมเนาะครับผม
จ้า
นะครับขอที่ตั้งของคอกเขานะครับ
ที่ตั้งอยู่บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
0910069498จ้ะ
นะครับเป็นเบอร์ add ไลน์สอบถามรายละเอียดได้เนาะครับผม
ได้จ้า
นะครับใกล้ๆโทรมาสอบถามได้ครับพี่น้องหรือว่าพี่น้องเขาสะดวกผ่านมาอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับก็แวะมาชมตัวจริงอยู่หน้าคอกนะครับ
ได้จ้ะ
นะครับพี่น้องพามาชมเลยครับรายการที่1ของเขาตัวนี้ นะครับ หนามาก่อนเลยครับตัวนี้
จ้ะหนาตึ๊บจ้ะตัวนี้เป็นลูกสาวก้าวเจริญจ้ะอายุ1
นะครับ
ปี 5 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่130บวกลบจ้ะ
ลูกสาวก้าวเจริญ
จ้ะ
นะครับผม นะครับแม่เพิ่นสายใดพ่อจากว่าครับนี่
แม่เป็นสายเพชรอุดรจ้ะ
นะครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังมาก่อนเนาะครับตัวนี้
เจ้าเนื้อเจ้าหนังมาก่อนเลยจ้ะเบิ่งเอาจ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องสาวน้อยฟันน้ำนมอยู่นะครับผม
จ้า
เบิ้งครับพี่น้องนะครับได้ความอ้างมากๆนะครับตัวนี้
หนาลึกจ้ะแม่นี่
นะครับผิวดีสีสวยมากครับพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญเนาะครับหน้างามครับพี่น้อง
จ้ะหน้าสวยจ้ะแข้งขาใหญ่จ้ะแม่นี่
นะครับ นี่ครับเบิ้งท้ายเพิ่นนะครับพี่น้องท้ายโด่งๆก็หนาหลายนะครับ
จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับความใหญ่ความอ้าง นะครับจุดเด่นความพิเศษก็คือนะครับอ้างหนาเลิกได้หน่อยครับพี่น้อง
อ่างหนาลึกจ้ะแม่นี่
นะครับเหมาะมากๆครับที่สิเอาไปเฮ็ดอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ประจำคอกนะครับ
จ้า
นะครับเบิ้งครับพี่น้องตัวนี้ นะครับงามครับพี่น้องแล้วที่สำคัญเชื่องมากๆนะครับ
เชื่องพร้อมจ้ะจิรับด้วยจ้ะ
เบิ้งครับพี่น้อง นะครับเบิ้งช่วงหน้านี่ครับผม สวยงามมากผู้ใดหาไปเลี้ยงครับพี่น้องตัวนี้งามๆแบบนี้มาฟังราคากันเลยครับบัดนี้
ราคาเปิดไว้ที่ 39,000 บาทจ้ะ
เป็นไงครับพี่น้อง 39,000 บาท
จ้ะราคาดีกับต่อรองได้ซื้อโตคือเก่าจ้ะ
นะครับต่อได้อีกเนาะครับผม
จ้า
เบิ้งครับพี่น้องนะครับราคาเกษตรกรสุดยอดเลยครับผมนะครับแม่นสิเปิดหน่อยเปิดไลน์ก็คุยกันได้เบิดสุดโต
จ้า
นะครับผมเบิ้งครับความงามของเพิ่นให้เบิ้งรอบๆเลย นี่ ท้ายนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ถ่ายยังสูงยังหนาเลยจ้ะ
นะครับท้ายนี่ม้นดีครับพี่น้องกลมบูดูเลยท้ายเพิ่นนะครับบัดนี้เอาอวยทั้งหน้ามาเบิ้งชัดๆนะครับ
หน้าเฮงงามนะจ้ะ
นะครับสายพัฒนาครับพี่น้องเริ่มต้นครับผมผู้ใดอยากได้นะครับสายนี้นะครับเก้าเจริญบวกกับเพชรอุดร
จ้ะ
นะครับสุดยอดเลยครับพี่น้อง
บึงกระดิ่งเลยจ้ะกระดิ่งจนสุดเลยจ้ะ
นะครับหัดคออิงติ่งเลยครับผม
จ้ะ
เบิ้งช่วงหน้าครับพี่น้องหัวหมอท้องย่างดี
จ้ะ
นะครับสวยงามมากครับพี่น้องเอิกมะพร้าวใหญ่นะครับแข้งขาดีนะครับพี่น้องเบิ้งครับ
แข้งขาดีเล็บดีจ้ะ
เล็บเท้าธรรมศาสตร์สวยเลยครับ นะครับอวยทั้งท้ายมาเบิ้งครับบัดนี้
จ้ะท้ายหางก็งามจ้ะแม่
นะครับเบิ้งช่วงท้ายครับพี่น้องบัดนี้ นะครับลำตัวถือว่าสมส่วนมากๆครับที่สำคัญครับท้ายครับพี่น้อง นะครับท้ายหางเงาหางสุดยอดเลยครับพี่น้อง นะครับพาเพิ่นยางเลยครับบัดนี้
ท้ายหางดีจ้ะเชื่องพร้อมด้วยจ้ะ
นะครับได้ความหู
เป็นตะเลียงจ้ะ
ความเชื่องสำคัญเลยครับพี่น้อง นะครับผู้เฒ่าเด็กน้อยจับได้บายได้ครับผม
จ้ะ
นะครับยางกว้างๆเลยครับ
เชื่องพร้อมจ้ะเป็นตะเลียงจ้ะกินหญ้าเก่งขนาดด้วยจ้ะ
นะครับ โดยรวมเราว่ามีตำหนิแล้วครับผม
จ้ะบ่มีตำหนิจ้ะ
นะครับ สมบูรณ์โดยธรรมชาตินะครับพี่น้องนะครับหญ้ากับเฟียงล้วนๆนะครับตัวนี้นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องอยากได้พันธุกรรมดีๆแบบนี้ นะครับสวยๆงามนะครับพี่น้อง นะครับผมตัวนี้นะครับรายละเอียดปิดท้ายให้พี่น้องมาฟังนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเก้าเจริญจ้ะอายุ1 ปี 5 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่130บวกลบเปิดราคาไว้ที่ 39,000 บาทจ้ะ
ต่อรองนะครับผม
จ้า
ราคาพี่น้องไก่โทรมาคุยได้ครับผม
จ้า
ราคานี้ครับพี่น้องเลี้ยงมาโดนกำไรล้วนนะครับผม
จ้า
นะครับผมสวยงามครับ ไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้า
มาชมครับพี่น้องนะครับรายการที่2เลยครับตัวนี้ รายละเอียดเป็นนะครับ
ตัวนี้เป็นแม่ท้องจ้ะ ท้อง4 เดือนกับเพชรลำโขงจ้ะ
นะครับ
กับความสูงเขาอยู่ที่141บวกลบจ้ะ
นะครับแม่ท้องเพชรลำโขงนะครับตัวนี้
จ้ะ 4 เดือนจ้ะ
นะครับผู้ใดหาครับพี่น้องควายท้องครับผมพันธุกรรมดีนะครับสายเลือดนะครับในท้องเพชรลำโขงครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับตัวนี้เพิ่นผ่านลูกมาไปครับ
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะตัวที่สองอยู่ในท้องจ้ะ
นะครับผมเบิ้งครับพี่น้องโค้งสร้างนะครับชัดเจนนะครับบันทายหางนะครับตัวนี้การันตีผลงานนะครับผม
จ้ะ
นะครับลูกเพิ่นนะครับมีลูกให้เห็นครับพี่น้องนะครับผมตัวนี้สุดยอดแม่พันธุ์ส่งลูกอีกตัวหนึ่ง นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงครับผมรับรองว่าส่งลูกเกินตัวแน่นอนครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับหน้าตาก็สวยครับพี่น้อง
หน้าสวยจ้ะแม่นี่
เบิ้งครับพันธุกรรมแบบนี้ นะครับผู้ใดหาเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องซื้อหนึ่งได้สอง นะครับตรวจท้องแล้วนะครับผม
จ้ะตรวจท้องเรียบร้อยจ้ะ
นะครับวันนี้เอาราคาแบ่งให้พี่น้องเขานะครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 49,000 บาทจ้ะ
49,000 บาท
จ้ะ
นะครับพี่น้องราคาต่อรองคือเก่านะครับผม
จ้า
นะครับพี่น้องหน่อยหลายโทรมาต่อครับผมนะครับพามาเบิ้งช่วงหน้าเพิ่น นะครับหน้านี่สวยมากๆครับพี่น้อง
หน้าสวยหน้าคมจ้ะแม่นี่
อัตลักษณ์เด่นมากครับพี่น้องนะครับตาแต้มแก้มจำชัดเจนนะครับเบิ้งแข้งขาเล็บเท้า สวยงามครับผม นะครับเอาทั้งท้ายเพิ่นเบิ้งนะครับ
ขาให้งามเลยจ้ะหางสวยจ้ะแม่นี่
นะครับได้ลำโตที่ยาวครับพี่น้องแล้วก็ความสมบูรณ์นะครับพี่น้องเพิ่งแยกลูกไปครับผมแต่ว่าก็บ่ถือว่าจ้อยบันไดครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับเพราะแยกลูกไม่ธรรมดา นะครับผม
เบาเบา
เบิ้งครับบันท้ายหางนะครับหางยาวดีนะครับ
จ้ะหางสวยจ้ะ
นะครับผมสวยงามมากนะครับบัดนี้จูงยางเลยครับ
ขายหางสวยแม่นี่จ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องผู้ใดหาไปเลี้ยงอยู่ครับแม่บอกแม่พันธุ์ครับทองแล้วครับผมตัวนี้
หางยาว
นะครับสวยๆเลยครับผม สุดยอดแม่พันธุ์ส่งลูกครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับ ลูกเพิ่นก็ยังมีลูกไปเห็นอยู่ครับพี่น้องนะครับอยากเบิ่งจังแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับการันตีโดยผลงานครับพี่น้องตัวนี้
จ้ะ
นะครับสวยงามมากนะครับแม่พันธุ์นะครับแม่ท้องครับตัวนี้นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงครับผมนะครับขอรายละเอียดเพิ่นอีกรอบนึงนะครับ
ตัวนี้เป็นแม่ท้องจ้ะท้องกับเพชรลำโขงได้4 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่141บวกลบเปิดราคาไว้ที่ 49,000 บาทจ้ะ
นะครับราคาเปิดคือเก่าครับผม
จ้าราคาเปิดคือเขาจ้า
นะครับพี่น้องมีเท่าใดครับผมโทรมาต่อรองเอาครับผมนะครับมีหมองแบ่งปันให้ไปเลี้ยงสู่ตัวคือเก่านะครับผม
จ้า
นะครับส่งฮอดจอดถึงหน้าคอกเหมือนเดิม
จ้า
นะครับพี่น้องสวยงามครับตำนี้บ่มีเนาะครับผม
จ้าว่ามีตำหนิไส้จ้า
นะครับไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้า
มาครับพี่น้องนะครับรายการที่3ครับผมนะครับผู้ใดหานุ่มรอครับพี่น้องตัวนี้ นะครับสุดยอดในพันธุกรรมเลยครับผมมาฟังรายละเอียดของเพิ่นเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกชายเจ้าไม้จ้ะ
ครับ
อายุ10 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่127บวกลบจ้ะ
นะครับทายาทของเจ้าไม้นะครับผมตัวนี้นะครับ
จ้ะ หนุ่มหล่อจ้ะ
นุ่มหน่อยอนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง นะครับเบิ้งครับพี่น้องช่วงนะครับช่วงหน้าเพิ่นนี่ครับผม หน้าตา ล่อครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับล่อเหลาแต่น้อยเลยครับผมเบิ้งแข้งเบิ้งขาสุดยอดเลยครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นลองเพลงสักก่อนครับพี่น้องนะครับออกแม่ไหมครับพี่น้องตัวนี้นะครับแยกแม่มาว่าท่านพ่ออาทิตย์แล้วครับผม นะครับผม สดๆร้อนๆนะครับผมแต่ว่าล่อมาแต่น้อยเลยครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับเอาไร้คางให้พี่น้องเขานะครับ
เสียงดีจ้ะ หนาลึกจ้ะแม่เนี่ย
เบิ้งครับผม
หนุ่มหน่อยเนี่ย
เบิ้งช่วงขางครับตัวนี้นะครับเป็นควายที่สีดีครับพี่น้องนะครับผิวดีสีดอกเล้านะครับขาวจั่วเลยครับตัวนี้ นะครับได้ความยาวนะครับผม
จ้ะ
ความสมบูรณ์นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงครับผมบัดนี้นะครับเราลองสีพันธุกรรมชัดเจนนะครับพี่น้อง นะครับมาฟังราคากันเลยครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 29,000 บาทจ้ะ
29,000 บาทครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับสุดยอดเลยครับราคาเกษตรกรครับพี่น้องแบ่งปันพี่น้องเขาครับผม
จ้ะ
นะครับผู้ใดหาครับ อนาคตครับพี่น้องคุ้มคอกคุ้มฝูง นะครับอาจสิบ่ทันได้เก่งเสียกมันได้ครับพี่น้องแต่ว่าก็จูงได้ธรรมดาครับผม
จ้ะ
นะครับเพิ่นอาจเสียวจมูกเพิ่นแน่นะครับกะส่วนเขาแยกแม่มันน่ะจะอาทิตย์น้อยๆนะครับ
จ้ะ
เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งความรอของเพิ่น นะครับคุ้มแน่นอนครับพี่น้องมันเลี้ยงไปกะนะครับเพิ่นใหญ่ไปหน้าค่าเพิ่นหลายกว่านี้ครับพี่น้องนี่คือราคาที่พี่น้องจับต้องและไปต่อได้แน่นอนครับผม นะครับสุดรอของเขาตัวนี้ นะครับเดี๋ยวไล่เบิ่งช่วงท้ายช่วงหางให้พี่น้องเขาเบิ่ง นะครับบั้นท้ายครับพี่น้องเบิ่งหาง
หนาลึกจ้ะตัวนี้
นะครับหางสวยครับพี่น้องไข่ตรงดี นะครับผมเสมอกันดีครับพี่น้องคอขาลังกันใหญ่ครับผม นะครับโดยรวมเราบ่มีตำหนิเนาะครับผม
จ้ะบ่มีตำหนิไซจ้ะ
นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงครับพี่น้อง อยากได้นุ่มรอครับพันธุกรรมดีๆจังซี่นะครับเอาทั้งหน้าก็ได้ครับให้พี่น้องเขาเบิ่งความรอของเพิ่น นะครับทวน
หนารอจ้ะสีผิวงามค่ะ
นะครับเดี๋ยวทวนให้พี่น้องเขาฟังนะครับบัดนี้
ตัวนี้เป็นลูกชายเจ้าไม้จ้ะอายุ10
ครับ
เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่127บวกลบเปิดราคาไว้ที่ 29,000 บาทจ้ะ
นะครับ29,000 บาทนะครับผมเป็นราคาเปิดนะครับพี่น้องมีเท่าไรครับต่อรองเอาครับผม
จ้ะ
นะครับได้พันธุกรรมดีๆแบบนี้นะครับตามนี้บ่มีแล้วครับผม
จ้ะบ่มีตำหนิจ้ะ
นะครับสุดยอดครับพี่น้องนะครับไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้า
มาครับพี่น้องนะครับรายการปิดท้ายครับตัวนี้รายการที่4เนาะครับผม
จ้า
นะครับที่เด็ดเลยครับพี่น้องผู้ใดหาครับสาวน้อยครับผม นะครับความสูงความยาวมากเกินอายุครับตัวนี้นะครับมาฟังรายละเอียดตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวช้างอุดรจ้ะอายุ8
ครับ
เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่128บวกลบจ้ะ
ผู้ใดหาทายาทของช้างอุดรครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับความยาวความสูงนี่นะครับตามพันธุกรรมเพิ่นเลยนะครับ
จ้ะ
นะครับยาวสูงมาก่อนครับพี่น้องนะครับเบิ้งครับพี่น้องควายน้อยๆอยู่ครับผมแต่ว่าเพิ่นสมบูรณ์มาแต่น้อยครับผม
จ้ะได้สูงได้ยาวจ้ะ
นะครับแข้งขาหลายครับพี่น้องตัวนี้นะครับหน้าตาอัตลักษณ์ชัดเจน นะครับผู้ใดมักความยาวครับพี่น้องแล้วก็ความสูงนะครับตัวนี้นะครับกว่าสิฮอดขวบปีน่าจะ130บวกหลายอยู่ครับ
จ้ะ
นะครับงามๆจังซี่ครับพี่น้องนะครับสาวน้อยครับผม นะครับ มาฟังราคากันเลยครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 29,000 บาทจ้ะ
นะครับ29,000 บาท
จ้ะ
นะครับราคาเท่ากันนะครับผม
จ้ะมักเป็กคู่จัดให้ราคาพิเศษคือเก่าจ้า
นะครับ ลดได้คือเก่าครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับราคาพิเศษคุ้มแน่นอนครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับเลี้ยงไปครับพี่น้องใหญ่ไปหนาครับผมค่าเพิ่นก็สิเพิ่มนะครับพี่น้องความสมบูรณ์ครับพี่น้องมาดีครับตอนนี้ นะครับเอาช่วงหน้ามาเบิ้งนะครับ
หน้าเพิ่นงามจ้ะ
นะครับหน้าสวยมากครับพี่น้องเบิ้งครับให้เบิ้งช่วงหน้า นี่ครับพี่น้องหน้าตาอัตลักษณ์ครับตัวนี้หน้าคมครับพี่น้อง นะครับหน้าคมครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับพี่น้องเบิ้งครับนี่ครับ
ตาเต็มบักใหญ่จ้ะ
สุดยอดเลยครับหูบักใหญ่ครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน นะครับอ่องคอเอิกมะพร้าวแข้งขาครับกำไลขาดหน้าหลังทั้งคู่เลยครับ นะครับเบิ้งช่วงท้ายหางเพิ่น นะครับเงาหางใหญ่ครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับตัวนี้ความสูงมาดีครับพี่น้อง
ได้ยาวได้สูงจ้ะแม่นี่
นะครับความสมบูรณ์ครับเอาไปเลี้ยงเพิ่นจักน้อยครับผมนะครับบัดอ้วนมาคักกว่านี้ครับพี่น้องราคาก็สิไปหลายกว่านี้ครับผม
จ้ะ
นะครับสวยงามครับตำนี้บ่มีแล้วครับ
จ้ะบ่มีตำหนิไส้จ้ะ
นะครับพี่น้อง สวยๆเลยครับพี่น้องคุ้มแน่นอนครับผู้ใดได้ไปนะครับยกคูราคาพิเศษที่เก้าครับผม
จ้ะ
หน่อยหลายโทรมาคุยกันครับพี่น้องนะครับรายการ สุดท้ายนะครับพี่น้องตัวนี้ตัวที่4นะครับผมทวนให้พี่น้องมาฟังอีกจักรอบนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวช้างอุดรจ้ะอายุ8 เดือนกับความสูงเขาอยู่ที่128บวกลบเปิดราคาไว้ที่ 29,000 บาทจ้ะ
นะครับราคาเปิดให้พี่น้องต่อรองนะครับผม
ได้จ้ะ
นะครับหน่อยหลายโทรมาต่อครับพี่น้องนะครับมักตัวใดครับบ่ว่าสิเป็นรายการที่1หรือว่า2หรือว่า3 4ครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับจัดให้ได้เบิดเนาะครับยกคู่
จ้า
นะครับจับคู่ใส่ตัวใดก็ได้ครับพี่น้อง นะครับพี่น้องสะดวกจังใดก็โทรมาครับพี่น้องหรือว่ามาชมหน้าคอก็ได้นะครับมื้อนี้ฝาก4รายการนะครับผม
จ้า
นะครับฝากไว้ครับพี่น้องช่องเกษตรปันสุขและก็คอกควายแม่อ้วนนะครับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่าน FC คือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้นะครับกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า